พี่เลี้ยงดาราสาวเผยช่วงโควิดระบาดไม่มีเงินเลยต้องนั่งนับเหรียญใช้ นับว่าเป็นดาราสาวที่สู้ชีวิตคนหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดาที่ล่าสุดได้ทำคลิป บุกบ้านใหม่แก้มบุ๋มรอบ้านพี่พีทนานซื้อบ้านใหม่ก่อนเลย ในช่วงหนึ่งของคลิปก็มีการสัมภาษณ์ พี่จุ๋มพี่เลี้ยงของแก้มบุ๋มโดยพี่จุ๋มได้เผยว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากก่อนจะมีวันนี้ว่าในช่วงที่โควิด-19 ระบาด ตอนนั้นแก้มบุ๋มไม่มีเงินเลยบัญชีติดลบ ซึ่งนอกจากพี่จุ๋มก็ไม่มีใครรู้ ทั้งสองต้องช่วยกันนั่งนับเหรียญเพื่อนำไปแลกเงินที่ธนาคารมาประคับประคองค่าใช้จ่ายต่างๆ แม้แต่จะกินกาแฟก็ต้องประหยัดอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะขอพึ่งพาพี่พีทแฟนหนุ่มของแก้มบุ๋มได้แต่แก้มบุ๋มก็ไม่ทำ เพราะไม่อยากรบกวน จนกระทั่ง2 ปีหลังมาที่ทุกอย่างดีขึ้นมาก พี่จุ๋มรู้สึกดีใจกับแก้มบุ๋มและพ่อแม่ของแก้มบุ๋มมาก ที่ทุกวันนี้แก้มบุ๋มสามารถพึ่งพาตัวเองได้ พี่จุ๋มเผยอีกว่าแก้มบุ๋มไม่เคยทิ้งพี่จุ๋มเมื่อแก้มบุ๋มสบายพี่จุ๋มก็สบายไปด้วย และหากแก้มบุ๋มไม่มีพี่จุ๋มก็จะอยู่เคียงข้างไปตลอด อยู่กันแบบนี้ดีกว่าสบายใจกว่า